บายศรีสมโภชเมืองสกลนคร โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากบัณฑิตพราหมณ์ท่านอาจารย์กิติพัฒน์วิรุณธนกิจไพศาลจะเป็นผู้ประกอบพิธีกล่าวคำชัยมงคลเชิญขวัญเมืองสกลนครนะครับ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับ
แก่มานังล้อมสาธุการ บริวารหลายเหลือลัง มาหุ้มนั่งอยู่ซ้อนล้อนตาสะอ่อนบุญหลายหลากบ่พัดภาคไปไกล มาหุ้มใจสมซื่นย่อยกยืนเป็นมงคลให้เป็นผลแพ้สั่งทุละอ่างวันดี รวมกันมากาทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษ ปลาลบเหตุแห่งงานร้อยแปดสิบเจ็ดปีสีสมโพธิงามป่าโมดอยู่สวัสดี โดยมีนายสุศักดิ์ลูยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้มาเป็นประธานในพิธีสีดีเลกอานันเนกเป็นมงคล